เด็กเลิกเรียนยกแหนบ100ใบเรียงเลขนะครับเพื่อนๆที่มีตัวหนังสือสีแดงแบบนี้นะครับ ที่มีตัวหนังสือนะครับ สีแดงแบบนี้นะครับนี่นะครับ มีตัวหนังสือแบบนี้เลยซูมยังไงดีนะครับ การเล่าเรียนนะครับในบ้านเมืองเรานี่ครับ เป็นข้อสำคัญที่หนึ่งนะ เป็นพระราชดำรัสของรัชกาลที่เสด็จพ่อรัชกาลที่5นะครับ ก็รณรงค์นะครับให้ทุกคนนะครับไปโรงเรียนนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่าวันไปโรงเรียนดีไหมนะครับ แต่ว่าวันนี้ดีที่สุดนะครับ 30,000 บาทนะครับสำหรับแบงค์ร้อยเด็กเลิกเรียนเรียงเลข100ใบนะครับ100ใบนะครับเรียงเลขแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วถูกต้องไหมครับ ส่วนเพื่อนที่มีก็อย่าไปพับนะครับ อย่าไปพับอย่าไปงอเชียวนะครับ แบงค์นี้นะครับ สวยงามนะครับ น่าสะสมนะครับ ก็คือการเก็บเงินสดเขาบอกให้ทุกคนนะครับเร่งเก็บนะครับที่ดินนะครับ ทองคำนะครับ เงินสดนะครับ แต่เงินสดที่ตีมองต้องสดแบบนี้ครับ สดแบบเก่าๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาเงินนี้ครับไปฝากแบงค์ไว้นะครับ สมัยก่อนนะครับ เท่านี้ ความเติบโตมันไม่ได้โตมาเท่านี้นะครับ และถ้าต่อไปนะครับ หาไม่ได้อีกต่อไปก็คือหายากขึ้นยากขึ้นนะครับ มูลค่าก็จะเติบโตไปเป็น 50,000 60,000 เป็นแสนเลยนะครับ คุ้มมากๆนะครับสำหรับเพื่อนที่เข้าใจนะครับ แล้วก็เพื่อนที่ไม่เข้าใจก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ว่าฝากแบงค์ดีกว่าไหมหรือว่าเก็บเป็นเงินเก่าแบบนี้ดีกว่านะครับ